คืนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักหนึ่งในผีที่คนลาวหวาดกลัวกันมาช้านาน ผีที่ไม่ใช่เพียงตำนานแต่ยังเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของชาวบ้าน ผีกะ ผีกะหลายคนอาจจะนึกถึงผีกระสือบ้านเรา ใช่ครับ ทั้งสองคล้ายกันในหลายมุม แต่ผีกะของลาวมีรายละเอียดเฉพาะตัวที่น่ากลัวและน่าขนลุกกว่า ตำนานเล่าว่าผีกะเกิดจากคนที่ไปขอวิชา หรือทำสัญญากับหมอผี ครูเวทเพื่อให้ได้พลังวิเศษ หรือช่วยรักษาโรค หากไม่เลี้ยงดูหรือเมื่อเจ้าของตาย วิญญาณจะกลายเป็นผีกะออกหากินกลางคืน ลักษณะของผีกะ มักถูกเล่าว่าเป็นเงาผู้หญิงผมยาวใบหน้าซีด ช่วงกลางวันจะดูเป็นคนธรรมดา ไม่มีใครรู้ แต่พอตกกลางคืน ร่างวิญญาณจะหลุดออกมา สิ่งที่มันชอบคือเลือดเนื้อดิบของคาว หากเข้าสิงคนจะทำให้เหยื่อซูบผอม ป่วยกระทันหัน หรือแม้แต่เสียชีวิตโดยไม่ทราบเหตุผล เรื่องเล่าจากหมู่บ้านคนลาวเล่าว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวริมแม่น้ำโขง เวลากลางคืนมักมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆแหว่วตามลม ทั้งที่ในหมู่บ้านไม่มีใครออกไปไหน ต่อมามีเด็กเล็กเริ่มป่วยซูบผอมลงเรื่อยๆ ทั้งๆที่กินข้าวปกติ หมอพื้นบ้านบอกว่าผีกะกำลังมาเกาะกินพลังชีวิตเด็กคนนั้นอยู่ เพื่อแก้เคล็ด ชาวบ้านจึงทำพิธีตีผีกะโดยใช้ของขลังและบทสวด จนเสียงหัวเราะนั้นหายไป เด็กคนนั้นจึงรอด ความเชื่อและพิธีแก้หากสงสัยว่ามีผีกะอยู่ในหมู่บ้าน จะมีการทำพิธีเรียกวิญญาณออกมา บางที่ใช้ข้าวเหนียวไข่ไก่และด้ายผูกแขน เพื่อล่อและจับผีกะ ชาวบ้านเชื่อว่าหากไม่ทำพิธี ไล่ผีออกไป มันจะอยู่ในหมู่บ้านก่อเรื่องไม่รู้จบ คืนนี้คุณอาจหลับสนิท แต่ลองฟังให้ดีถ้ามีเสียงหัวเราะเบาๆแหว่งปลายหู คุณแน่ใจแล้วหรือว่าไม่มีผีกะมาเยือน แล้วเจอกันในตอนหน้ากับผีโพง ผีที่ขึ้นชื่อว่าออกหากินด้วยไฟลึกลับยามค่ำคืน หากผิดพลาดตรงจุดไหนรบกวนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ยินดีที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง เรามาร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันกันนะครับ Sub Podcast สวัสดีครับ